Recommendation of the Week สัปดาห์นี้ขอเสนอ Hiroshima Mon Amour นี่ไม่ใช่เพียงแค่หนังรักธรรมดา แต่คือผลงานที่เป็นหมุดหมายสำคัญของกลุ่มคลื่นลูกใหม่ฝรั่งเศส French New Wave ที่ปฏิวัติวิธีการเล่าเรื่องบนแผ่นฟิล์ม และยังคงทรงพลังในการตั้งคำถามต่อความทรงจำ บาดแผล และประวัติศาสตร์จวบจนปัจจุบัน ตัวหนังเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืน ระหว่างสถาปนิกชาวญี่ปุ่น รับบทโดย เอจิโอคาดะ และนักแสดงสาวชาวฝรั่งเศส รับบทโดย เอมานูเอล ริวา ในเมืองฮิโรชิมา ที่กำลังฟื้นฟูจากโศกนาฏกรรมปรมาณู บทสนทนาของทั้งสองได้ปลุกเร้าความทรงจำอันเจ็บปวดของฝ่ายหญิง เกี่ยวกับความรักต้องห้ามของเธอ กับทหารเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ณ เมืองเนอร์แวร์ของฝรั่งเศส
Même des mains, je me souviens mal. De la douleur, je me souviens encore un peu.
เรื่องราวความรักในปัจจุบันจึงถูกซ้อนทับและหลอมรวมเข้ากับบาดแผลในอดีตของทั้งสองฝ่าย ทั้งในระดับปัจเจกและระดับส่วนรวม ความโดดเด่นของหนังเรื่องนี้อยู่ที่โครงสร้างการเล่าเรื่องที่กระโดดข้ามเส้นเวลา ผู้กำกับอาแลงเรอแนได้ฉีกขนบการเล่าเรื่องแบบเส้นตรงทิ้งไป ใช้เทคนิคการตัดต่อที่สลับภาพระหว่างปัจจุบันในฮิโรชิมากับอดีตในเนอร์แวร์ ผสมผสาน footage สารคดี เหตุการณ์ทิ้งระเบิดปรมาณูเข้ากับเรื่องราวความรักของตัวละครอย่างแนบเนียน บทสนทนาเชิงกวีภายในหนังยังดูเป็นการย้ำเตือนถึงการลืมและการจดจำ สร้างวาทกรรมที่ลึกซึ้งว่ามนุษย์เราสามารถเข้าใจโศกนาฏกรรมของผู้อื่นได้อย่างแท้จริงหรือไม่ ความสำคัญของ Hiroshima Mon Amour คือการเปิดพรมแดนใหม่ให้กับภาษาภาพยนตร์ มาแสดงให้เห็นว่าภาพยนตร์สามารถเป็นเครื่องมือสำรวจสภาวะจิตใจที่ซับซ้อน เป็นสื่อกลางในการไต่ตองปรัชญา และเป็นพื้นที่สำหรับการเยียวยาบาดแผลทางประวัติศาสตร์
Je te rencontre. Je me souviens de toi. Cette ville était faite à la taille de l'amour. Tu étais fait à la taille de mon corps même. Qui es-tu? Tu me tues.
ดังนั้นการดูหนังเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่การเสพเรื่องราว แต่ยังเป็นการเปิดรับประสบการณ์ทางความคิด และอารมณ์ความรู้สึก ซึ่งท้าทายผู้ชมให้ครุ่นคิดถึงทั้งเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ไปจนถึงความทรงจำส่วนตัว กับความทรงจำของส่วนรวม และพลังของความรัก ในการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดที่ไม่อาจลืมเลือนได้
Et puis un jour, mon amour, tu sors de l'éternité.